เราจะมาเริ่มจากความคืบหน้าสถานการณ์สู้รบในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสครับเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นและเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญอีกครั้งนะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุขของกาซาซึ่งบริหารโดยกลุ่มฮามาสออกมาเปิดเผยว่าอิสราเอลได้บุกเข้าโจมตีโรงพยาบาลอัลชิฟาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาแล้วครับซึ่งในขณะที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีโรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีรายงานด้วยนะครับว่าในพื้นที่ของโรงพยาบาลมีชาวปาเลสไตน์ที่หนีภัยสงครามมาพักพิงอยู่ในโรงพยาบาลจำนวนมากตอนนี้ยังคงไม่มีรายงานตัวเลขที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบผู้สูญเสียออกมานะครับเหตุการณ์นี้ทำให้โรงพยาบาลอัลชีฟากลายเป็นจุดสนใจของนานาชาติขึ้นมาอีกครั้งครับอย่างที่เราติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าสถานการณ์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้เลวร้ายลงเรื่อยๆแม้ว่าจะมีเสียงเรียกร้องจากประชาคมโลกให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมดังขึ้นต่อเนื่องเช่นกันแต่ว่าอิสราเอลก็ยังคงยืนยันนะครับอิสราเอลยังยืนยันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องโจมตีโรงพยาบาลแห่งนี้เมื่อวานนี้กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งย้ำในสิ่งที่อิสราเอลกล่าวอ้างมาตลอด โรงพยาบาลอัลชีฟาอิสราเอลบอกว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการฮามาสครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุในแถลงการว่าอิสราเอลมีข้อมูลข่าวกรองที่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องมีการดำเนินการกับโรงพยาบาลอัลชีฟาและในตอนนี้กองทัพอิสราเอลก็กำลังดำเนินปฏิบัติการที่แม่นยำและมีเป้าหมายชัดเจนต่อกลุ่มฮามาสที่อยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้ แถลงการยังระบุด้วยนะครับว่ากองกำลังของอิสราเอลที่เข้าไปปฏิบัติการในโรงพยาบาลแห่งนี้ประกอบไปด้วยทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่สามารถพูดภาษาอาหรับได้ซึ่งได้รับการฝึกฝนและอบรมเฉพาะด้านมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนโดยมีเจตนาที่จะไม่ให้เกิดอันตรายต่อพลเรือนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากแถลงการของกองกำลังป้องกันอิสราเอลแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีการเปิดเผยมาจากโฆษกกองทัพอิสราเอลพันโทปีเตอร์เลเนอร์บอกกับ BBC ครับ ยืนยันนะครับว่าโรงพยาบาลอัลชิฟาและบริเวณรอบๆโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ของกลุ่มฮามาสพันโทเลเนอร์บอกแบบนี้ครับว่าพื้นที่ตรงโรงพยาบาลอัลชิฟาและพื้นที่รอบๆของโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการของฮามาสซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นฐานบัญชาการหลักหรือว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลฮามาสด้วยซ้ำนะครับนี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างที่อิสราเอลพูดมาตลอดแหละครับว่าเป็นเหตุผลที่อิสราเอลจำเป็นที่จะต้องโจมตีโรงพยาบาลอัลชิฟาแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านวิพากษ์วิจารณ์ไปจนกระทั่งถึงเสียงประณามว่าการโจมตีโรงพยาบาลนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าจะสงครามใดๆก็ตาม แต่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอิสราเอลยังคงยืนยันว่าฮามาสเลือกใช้จุดนี้ด้วยการทำให้โรงพยาบาลหมอพยาบาลผู้ป่วยรวมถึงพลเรือนผู้บริสุทธิ์มาเป็นโล่มนุษย์ก่อนที่จะมีการโจมตีกองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งคำเตือนไปยังฮามาสผ่านการประกาศต่อสาธารณชนหลายครั้งการใช้โรงพยาบาลอัลชิฟาเป็นโล่กำบังหลบซ่อนศูนย์บัญชาการจะทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอันตรายครับพร้อมทั้งให้เวลาฮามาสในการยุติกิจกรรมทางการทหารทั้งหมดในโรงพยาบาลด้วย ขณะเดียวกันนะครับระบุด้วยว่าพวกเขาได้เรียกร้องไปยังผู้ก่อการร้ายฮามาสทุกคนที่หลบอยู่ในโรงพยาบาลอัลชีฟาให้วางอาวุธและมามอบตัวครับโดยพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการอพยพที่ไม่มีการตอบสนองใดๆจากฮามาสออกมาจึงทำให้ต้องตัดสินใจบุกโรงพยาบาลแห่งนี้ครับทีนี้มาดูสถานการณ์ที่โรงพยาบาลอัลชีฟากันสักนิดหนึ่งนะครับโรงพยาบาลอัลชีฟาเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาตั้งอยู่ห่างจากท่าเรือในฉนวนกาซาไม่กี่ร้อยเมตรครับก็คือตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกนั่นแหละครับบริเวณที่เป็นชายฝั่ง พื้นที่ของโรงพยาบาลค่อนข้างกว้างขวางนะครับมีตึกหลายตึกอยู่ภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ก่อนหน้านี้ตึกเหล่านี้ก็รับหน้าที่ให้บริการผู้ป่วยแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไปนะครับจนกระทั่งเพิ่งจะปิดให้บริการไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เองเนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำสะอาดใช้และก็ขาดแคลนยารักษาโรคอย่างหนัก ฮามาสนั้นระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลอัลชีฟาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 40 คนจากการขาดแคลนเครื่องมือเครื่องใช้จำเป็นและอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างที่บอกไปครับและในตอนนี้ฝ่ายฮามาสระบุว่ายังมีผู้ป่วยที่ติดค้างอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งกำลังรอเคลื่อนย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นๆประมาณ 650 คนขณะเดียวกันนอกจากหมอพยาบาลและผู้ป่วยแล้วยังมีพลเรือนที่หนีมาหลบภัยในโรงพยาบาลอีกประมาณ 5,000 ถึง 7,000 คนที่ในตอนนี้ต้องพยายามเอาชีวิตรอดจากพลซุ่มยิงและโดรนของอิสราเอลที่กระหน่ำโจมตีโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นข้อมูลที่ออกมาบอกโดยฝ่ายฮามาสนะครับโดยมีรายงานมาด้วยนะครับว่าเมื่อวานนี้พลเมืองที่หลบภัยอยู่ในโรงพยาบาลต้องช่วยกันขุดหลุมฝังศพหมู่ครับเพื่อฝังร่างผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลแล้ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่สบายใจให้กับหลายฝ่ายเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งผู้ที่เข้าไปหลบภัยภายในโรงพยาบาลแห่งนี้จะต้องกลายมาเป็นผู้รับเคราะห์จากการโจมตีระหว่างอิสราเอลกับฮามาสหรือไม่ คนหนึ่งที่ออกมาแสดงความไม่สบายใจแล้วก็เป็นท่าทีที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง ก็คือโฆษกเลขาธิการสหประชาชาตินะครับนายอันโตนิโอ กูเตเรสคราวนี้ออกมาเปิดเผยโดยผ่านโฆษกเลขาธิการสหประชาชาติบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเลขาธิการสหประชาชาติรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งกับการสูญเสียชีวิตครั้งใหญ่ในโรงพยาบาลอัลชีฟาและในนามของมนุษยชาติเลขาธิการสหประชาชาติขอเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมทันทีครับ นี่ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในฉนวนกาซานะครับซึ่งก็ทำให้มีคำถามตามมาแหละครับว่าการที่อิสราเอลเข้าไปโจมตีโรงพยาบาลที่อ้างว่าเป็นศูนย์บัญชาการของศัตรูเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ อย่างที่รู้กันนะครับ ศึกสงครามใดๆโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วทำให้มีข้อถกเถียงตามมามากมายจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลนั้นเป็นการละเมิด กฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่าเรื่องนี้ก็มีคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับบอกว่าการจะตีความเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องการคุ้มครองโรงพยาบาลในภาวะสงครามสำหรับสถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ ขณะที่เป็นเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชนเนี่ยยังยอมรับเลยนะครับว่าการตีความในตอนนี้ยังเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่ดีครับเพราะว่าโรงพยาบาลที่ถูกอิสราเอลโจมตีถูกอ้างว่าเป็นโรงพยาบาลที่ถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารซึ่งหากสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของอิสราเอลจริงและได้มีการเตือนให้หยุดการกระทำดังกล่าวแล้วแต่ถูกเพิกเฉยก็จะถือว่าโรงพยาบาลนี้สูญเสียสิทธิการคุ้มครองพิเศษภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศเช่นกันทีนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าการโจมตีโรงพยาบาลอัลชีฟา ตกลงแล้วจะถูกตีความถูกตรวจสอบถูกพิสูจน์ว่าผิดหรือไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่ากองทัพอิสราเอลยืนยันว่าพวกเขาได้ส่งคำเตือนไปยังฝ่ายกาซาให้ยุติกิจกรรมทางการทหารในโรงพยาบาลอัลจีฟาโดยให้เวลาก่อนบุก 12 ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ฝ่ายอิสราเอลบอกว่าน่าเสียดาย ที่คำเตือนก่อนหน้า 12 ชั่วโมงนั้นไม่ได้รับการตอบสนอง คำถามที่ตามมาจากเรื่องนี้ก็คือการเตือนของอิสราเอลที่บอกไปว่าเตือนล่วงหน้าเตือนก่อน 12 ชั่วโมงเนี่ย เป็นการเตือนที่จริงจังหรือว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนและได้มีการส่งข่าวให้กับพลเรือนที่หลบซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลได้รับรู้หรือไม่ และ เมื่อมีการเตือนให้อพยพแล้วอิสราเอลได้มีช่องทางเส้นทางหรือว่าพื้นที่ปลอดภัยให้กับพลเรือนหรือเปล่า ซึ่งประเด็นนี้ผู้ที่จับตาสถานการณ์เป็นหน่วยงานสิทธิมนุษยชนอิสระอีกแห่งหนึ่งก็คือนายโอมาซากีผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำอิสราเอลและปาเลสไตน์อธิบายนะครับ บอกว่าแม้จะพิสูจน์ได้ว่าฮามาสใช้โรงพยาบาลอัลชีฟาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารจริง แต่ก่อนที่อิสราเอลจะเปิดฉากบุกโรงพยาบาลแห่งนี้ตามกฎหมายระหว่างประเทศกำหนดให้ต้องมีการแจ้งเตือนอย่างมีประสิทธิภาพก่อนจะมีการโจมตีเกิดขึ้นครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าพลเรือนที่อยู่ในโรงพยาบาลต้องได้รับการแจ้งเตือนมีที่ปลอดภัยสำหรับการหลบซ่อนแล้วก็ต้องสามารถไปยังที่หลบซ่อนดังกล่าวได้อย่างปลอดภัยด้วยคำอธิบายนี้ก็สอดคล้องกับนายคาริมอามัดข่านอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศเคยอธิบายไว้นะครับว่า อัยการ หากมีการโจมตีพื้นที่ที่อยู่ภายใต้คุ้มครองโดยกฎหมายระหว่างประเทศเช่นโรงพยาบาลอิสราเอลนั้นจะต้องแสดงให้เห็น ว่าเป็นการดำเนินการที่ผ่านการวิเคราะห์แยกแยะมีการวางแผนป้องกัน และอยู่ในระดับที่เหมาะสม นี่ก็เป็นข้อถกเถียงที่ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นยังไงต่อในมุมหนึ่งอิสราเอลก็ยังยืนยันว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ ถูกใช้เป็นเกราะป้องกันแล้วภายใต้โรงพยาบาลแห่งนี้ที่มีหมอมีผู้ป่วยมีคนที่หลบเข้าไป อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อหลบภัยเนี่ยจริงๆแล้วฮามาสใช้เป็นโล่มนุษย์ในการสร้างฐานบัญชาการป้องกันฐานบัญชาการ ของฮามาสเอง แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงอยู่ดีนะครับว่าถึงแม้ว่าพิสูจน์ได้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ แล้วกลไกในการเข้าไปจัดการ สิ่งที่อิสราเอลทำอยู่ เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ ทีนี้เรามาดูอีกมุมมองหนึ่งครับ อิสราเอลชัดเจนนะครับชัดเจนว่าที่นี่ต้องดำเนินการที่นี่เป็นเกราะกำบังเป็นโล่มนุษย์ ป้องกันฐานบัญชาการของฮามาสไปดูอีกคนหนึ่งครับอีกท่าทีหนึ่งก็คือท่าทีของสหรัฐ สหรัฐเนี่ยย้ำมาตลอดนะครับ สหรัฐเป็นพันธมิตรประกาศอยู่เคียงข้างอิสราเอลมาแต่ไหนแต่ไรทีนี้เรามาดูท่าทีของสหรัฐหลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีโรงพยาบาลอัลชีฟาซึ่งย้ำนะครับว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซา มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาจากสหรัฐนะครับ คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐออกมาแสดงท่าทีที่ดูเหมือนว่าจะสนับสนุนคำกล่าวอ้างของอิสราเอลที่ว่าฮามาสมีฐานบัญชาการฮามาสอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้จริงครับนายเคอร์บี้บอกว่าสหรัฐมีข้อมูลเหมือนกันว่าฮามาสใช้โรงพยาบาลอัลชีฟาเป็นคลังเก็บอาวุธสำหรับเตรียมพร้อมโจมตีอิสราเอลโดยเราได้ข่าวกรองเรื่องนี้มาจากหลายฝ่ายซึ่งก็ชี้ไปตรงกันว่าฮามาสและกลุ่มติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอิสลามิกฮิยาดใช้อุโมงค์ที่อยู่ใต้โรงพยาบาลอัลชีฟาในการปกปิดปฏิบัติการทางการทหารและขังตัวประกันเอาไว้ นายเคอร์บี้ยังบอกด้วยนะครับว่าสมาชิกฮามาสและอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออิสลามิกฮิยาดเนี่ยมีหน่วยบัญชาการและศูนย์ควบคุมอยู่ใต้โรงพยาบาลอัลชีฟาพวกเขาเก็บอาวุธไว้ที่นั่นกำลังเตรียมตอบโต้ปฏิบัติการของอิสราเอลอยู่ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการของอิสราเอลมีความท้าทายมากแค่ไหนเพราะว่าฮามาสนั้นได้แฝงตัวเข้าไปอยู่กับพลเรือน นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าถือเป็นครั้งแรกๆเหมือนกันที่สหรัฐออกมาสนับสนุนข้ออ้างของอิสราเอลในการโจมตีไม่ใช่แค่ในฉนวนกาซานะครับแต่ในครั้งนี้ อาจจะตีความได้ว่าสหรัฐ ออกมาสนับสนุนการที่อิสราเอลต้องเปิดปฏิบัติการทางการทหาร ไปยังโรงพยาบาลอัลชีฟาโดยระบุชัดเจนเลยว่าข้อมูลของสหรัฐเองข่าวกรองของสหรัฐเอง ก็มีการระบุเช่นกันว่าฮามาสใช้โรงพยาบาลเป็นโล่มนุษย์ ก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐก็มักพูด อ้างข้อมูลทั่วๆไปนะครับไม่เคยอ้างข้อมูลในลักษณะที่เป็นข้อมูลข่าวกรองในลักษณะนี้มาก่อน นี่ก็เป็นอีกครั้งที่อาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าครั้งนี้ดูเหมือนสหรัฐ จะแสดงท่าทีไปในทิศทางเดียวกันว่าอิสราเอลต้องบุกไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จำกันได้ใช่ไหมครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็ออกมาพูดว่า มีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องโรงพยาบาล นี่ก็เป็นท่าทีที่ออกมาจากฝ่ายสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นท่าทีที่น่าสนใจมากเลยโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐยังย้ำด้วยนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่สนับสนุนให้อิสราเอลใช้การโจมตีทางอากาศต่อโรงพยาบาลอัลชีฟาและบอกด้วยว่าสหรัฐไม่ต้องการเห็นการสู้รบเกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่ผู้บริสุทธิ์คนไร้ความหวังผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้รวมถึงผู้ป่วยซึ่งจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลตามที่พวกเขาสมควรได้รับจะต้องมาติดล้อมอยู่ในวงล้อมโรงพยาบาล รวมทั้งผู้ป่วยต้องได้รับการคุ้มครองด้วยโดยหลังจากโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐออกมาแถลงไม่นานนะครับฮามาสก็ตอบโต้ท่าทีของฝ่ายสหรัฐทันทีฮามาสแถลงว่าสิ่งที่สหรัฐแสดงออกมาเป็นการส่งสัญญาณไฟเขียวให้อิสราเอลก่อการสังหารหมู่อย่างโหดร้ายในโรงพยาบาลแล้วก็ทำลายระบบการรักษาพยาบาลของกาซาขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านของพวกเขารัฐบาลสหรัฐและประธานาธิบดีโจไบเดนต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จากคำพูดของอิสราเอลและสหรัฐที่ยกข่าวกรองมาอ้างเหตุผลที่จะต้องโจมตีโรงพยาบาลแห่งนี้โดยชี้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นศูนย์บัญชาการของฮามาส ทีนี้เราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เรายกมุมของฮามาสก็บอกว่านี่เป็นท่าทีที่สหรัฐไฟเขียวแล้วสหรัฐต้องรับผิดชอบด้วย ทีเนี้ยถ้าไปดูจากท่าทีที่เป็นนักวิเคราะห์ชาวปาเลสไตน์ มองเรื่องนี้ว่าอย่างไร นักวิเคราะห์ชาวปาเลสไตน์มองว่าสิ่งที่สหรัฐและอิสราเอลกำลังพูดอยู่ อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงทั้งหมดครับนักวิเคราะห์ชาวปาเลสไตน์ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือนายทาเบตอัลอามูบอกกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าข้ออ้างที่ว่าโรงพยาบาลอัลชีฟาเป็นศูนย์บัญชาการฮามาสต้องโจมตีโรงพยาบาลแห่งนี้จริงๆแล้วเหตุผลอาจจะเป็นแค่เพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ตกเป็นเป้าโจมตีที่ง่ายมากเลยทำให้อิสราเอลเลือกที่นี่ นักวิเคราะห์คนนี้บอกว่าโรงพยาบาลอัลชีฟาตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งมากห่างออกไปแค่ไม่ถึง400เมตรซึ่งก็เป็นระยะที่เรือรบอิสราเอลแค่ลำเดียวก็สามารถปิดล้อมโรงพยาบาลแห่งนี้ได้แล้วแม้ว่าอิสราเอลจะบอกว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการกำจัดฮามาสให้หมดไปจากฉนวนกาซาแต่ในความเป็นจริงต่อให้ฮามาสหลบซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้จริงพวกเขาก็คงไม่คิดหรอกว่าผู้นำฮามาสหรือว่ากลุ่มต่อต้านอื่นๆจะมายืนรอพวกเขาที่ล็อบบี้ของโรงพยาบาลพร้อมๆกับตัวประกันเพื่อรอให้อิสราเอลบุกเข้ามา นักวิเคราะห์คนนี้บอกว่านี่เป็นการกระทำที่บ้าคลั่งมากๆเป็นความบ้าคลั่งที่แท้จริงของอิสราเอลและที่สำคัญ ก็คือโรงพยาบาลครับ นี่ ผมพยายามเอาข้อมูลจากทุกฝ่ายมาเล่าให้ทุกคนได้ทราบกันถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับข้อมูลจากทุกฝ่ายและมุมมองจากทุกฝ่าย ทุกคนมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ ผมไม่ได้ทำหน้าที่ในการตัดสินใจนะครับ อยากชวนทุกคนฟังข้อมูลจากเราที่พยายามดึงมาให้ครบทุกด้านที่สุดแล้วทุกคนวิเคราะห์เอาเองครับ ทุกคนวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าอย่างไร แสดงความเห็นกันมาหน่อยนะครับ ชวนคิดชวนคุยกันมาหน่อยว่าทุกคนมองอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนอาจจะมองเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างแหลมคมนะครับ มุมหนึ่งนี่ก็คือการโจมตีโรงพยาบาลซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ควรถูกโจมตีมากที่สุดไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตาม แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีกรณีที่ถูกระบุว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกใช้เป็นโล่กำบังของกลุ่มติดอาวุธฮามาสซึ่งฝ่ายอิสราเอลมองว่าเป็นการก่อการร้ายเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่7ตุลาคมเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็มีการสังหารหมู่มีการจับตัวประกัน แล้วตัวประกันส่วนหนึ่งก็เป็นคนไทยด้วย ทุกคนมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรอยากชวนทุกคนคิดชวนทุกคนคุยแล้วก็แสดงความเห็นมานะครับทีนี้เนี่ยไปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดหน่อยนะครับตอนนี้โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลอยู่นะครับรายงานล่าสุดบอกว่ากองทัพอิสราเอลยังไม่พบร่องรอยการปรากฏตัวของตัวประกันภายในพื้นที่โรงพยาบาลอัลชีฟานะครับเรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมาจากสถานีวิทยุช่องหนึ่งของอิสราเอลครับแล้วก็ CNN นำมารายงานอีกทอดหนึ่ง โดยระบุว่าเมื่อเช้านี้กองทัพอิสราเอลได้ออกมาแถลงว่าทหารอิสราเอลกำลังพยายามค้นหาตัวประกันที่คาดว่าจะถูกพามาขังไว้ในพื้นที่ของโรงพยาบาลแต่จนถึงตอนนี้ ยังไม่พบตัวประกันนะครับอย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าปฏิบัติการที่แม่นยำและมีเป้าหมายที่ชัดเจน ปฏิบัติการนี้มีพื้นฐานความจำเป็นในการดำเนินการตามข้อมูลข่าวกรองที่ได้มา ขณะเดียวกันนะครับกองทัพอิสราเอลยังระบุว่าทหารอิสราเอลได้รุกคืบปฏิบัติการทางการทหารในฉนวนกาซานอกจากโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วทหารอิสราเอลยังเข้าไปยึดอาคารรัฐสภาของกาซาและที่ทำการอื่นๆของกลุ่มติดอาวุธฮามาสไม่ว่าจะเป็นที่ทำการรัฐบาล สำนักงานตำรวจและก็หน่วยงานด้านวิศวกรรมซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทในการผลิตและก็พัฒนาอาวุธนะครับแถลงการกองทัพอิสราเอลยังระบุด้วยนะครับว่าอาคารที่ทำการเหล่านี้ถูกกลุ่มติดอาวุธฮามาสใช้เพื่อประโยชน์ทางการทหารและถูกใช้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับก่อเหตุที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่เราหยิบยกขึ้นมาอัปเดตเป็นประจำทุกวันแล้วก็อยากชวนทุกคนคิดชวนทุกคนคุยชวนทุกคนติดตามไปพร้อมกับสำนักข่าว Today ที่เราพยายามอย่างยิ่งเลยครับที่จะเอาข้อมูล จากหลายมุมมองมาเรียบเรียงให้ทุกคนเห็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากที่สุดพร้อมๆกับชวนทุกคนพูดคุยกันนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นมาแล้วบ้าง
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.